tới đây chị, ô thế chị, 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 mà lăn lăn

โอเคตักขี้น้อเอ้ยอย่าปล่อยจ่าให้อาเดี๋ยวสิบ่ <laughs> <Okay, talking>, oh. <laughs>

มักจะใช้เวลาขี้หรอใช้ขี้อยู่เจ้าขี้อยู่ได้ทุงเคยนได้ทุงหาอูาลวดเระเอ๋เจานะมาไปเ่อาเนี้ยเขาไปแดนนั่ตวาต้องไปทามอ่ะเนอะรู้จัครับพี่ Nó đó đó, <coughs> uh, không, <coughs> không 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 là mọi người ạ lẽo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  mọi mẹ ạ lẽo mọi người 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 ạ

เต่กินอะไกินให้พอทำได้หไรยังงี้นู่น

เรจตัวนู้น,นแตาเ,เราเก็เต้นด้วยหนามเฉียงเดินะเก็บเต้นมาของเยอะจำดจะตเองไปเชียจเราไม่เอายาอายานี่งไปกินก็ใช่กิ

น่งทีู่้เยนาอ้ที่ใ่แม่จิ้มวยมัลูกจุกเต่าเี้ยมากกันหอโอายัวแล้วที่ต้อง้ดีจงเี๋หนเนาะ よし、えっ、oh oh, right. <I>、きしょ、グローブか。 卫生 <noise> <laughs> 啊，好用，没事啊。哦，用啊，等到那些肥料，那些啥里头。那个用着中，哎嘛。这个那不卫生。这个谁说？哎、啊，不。啊啊啊